สวัสดีครับ ผมเด็กนายกำพลหอมหวล ชั้นม 6.4 เลขที่ 3 วันนี้ผมก็จะมาทำโจทย์นะครับ โจทย์ที่ผมได้ก็คือ Each of these variety pack 32 meals จุดจุดจุด delivery nutrition จาก choice นะครับ ก็จะมี were crafted with B is crafted to C has been crafted about D will be crafted on ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาแปลโจทย์ก่อนนะครับ เราก็จะแปลได้ว่าอาหาร 32 มื้อในแพ็คหลากหลายนี้ แต่ละมื้อจุดๆส่งมอบสารอาหาร เราก็จะมาดูก่อนนะครับว่าโครงสร้างประโยคมันมีอะไรบ้าง เราก็จะเห็นนะครับว่ามี is ซึ่ง is นะครับจะเป็นประธานเอกพจน์ เราก็ต้องใช้ verb ที่เป็นเอกพจน์ตาม subject verb agreement นะครับ เราก็จะมาดู choice กันเลย choice 1นะครับ were crafted with were เป็นกริยา verb ของประธานพหูพจน์นะครับ เราก็จะตัดไป ข้อ 2 นะครับ is crafted to ข้อนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าจะถูกนะครับ เพราะว่า is คือ verb ของประธานเอกพจน์ ส่วน crafted to นี้จะเป็น passive voice ซึ่งแปลได้ว่า ถูกประดิษฐ์มานะครับ หรือว่าถูกทำขึ้น ข้อ 3 นะครับ has been crafted about ซึ่ง crafted about นี้จะไม่มีความหมายนะครับ จะแปลก แล้วก็จะตัดออก แล้วก็ will be crafted on will be crafted จะถูกสร้างในอนาคตนะครับ ซึ่งโจทย์พูดถึงอาหารที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็จะตอบข้อ 2 นะครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูเรื่อง subject verb agreement subject verb agreement นะครับ ประธานเป็นเอกพจน์ต้องใช้กริยาเป็นเอกพจน์นะครับ หรือว่าประธานพหูพจน์เราต้องใช้ประธานเป็นเอ๊ะ verb เป็นพหูพจน์นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ present นะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังครับ